สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect re dive กันอีกแล้วนะครับผม มาซึ่งคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมาเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตัวตัวละครที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นตู้ของตัวละคร สึซึนะนะครับผม ซึ่งเป็นชุด summer นะครับผม ผมบอกเลยว่า สวยมากแอนิเมชันดูดีด้วย แต่ ผมขอบอกท่านผู้ชมตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าตู้นี้เนี่ย เป็นตู้ตัวละครดักตู้ต่อไปนะครับผม เพราะว่าตู้ตัวตู้ตัวละครต่อไปเนี่ยจะเป็นของซาเลน summer นะครับผมซึ่ง ซาเลน summer ใช้ได้ยัน late game เลย คือแบบใช้ได้ยาวมาก ควรเก็บเพชรและข้ามตัวนี้ไปนะครับผมผมแนะนำเลยนะ แต่ เนื่องจากว่าเป็นตัว limit ไง ผมก็จะมาเปิดนะครับผมไม่มีอะไรมากเลย ส่วน skill ก็เฉยๆนะครับผมเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ก็ทำ damage ได้เท่าเธอนะ อืม ซึ่ง limit ที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ย ก็จะเป็นประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชรกับตู้นี้นะครับผม และตู้หน้าเนี่ย ผมจะยัด สองหมื่น เพชรให้ซาเรน summer ผมทีเดียวจบเลย แล้วหวังว่าเธอจะออกมาให้ผมนะครับผม อ่า งั้นก่อนอื่นเรามาเปิดตัวกันก่อนนะครับผม ขัดเกลือด้วยตั๋วฟรีเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมากเลย
素敵な仲間が増えますよ。
ไปค่อยๆไปนะครับผมเทียตัว ไป อย่างน้อยขอทองได้ไหมอ่ะ จะได้เศษนางฟ้าเพิ่ม เอ้ยเศษเทพธิดาดิ อือหือ เออ นี่มัน เกลือ แม้แต่เปิดซิงเกิลก็เกลือได้เนี่ย อ่ะ งั้นก็มาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยนะครับผม ไป let's go อืม แค่ multi แรก
素敵な仲間が増えますよ。
ก็เห็นอนาคตที่แม่งไม่สดใสรออยู่เลยเนี่ย อือหือ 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 เออ เกลือจริงว่ะ <laughs> ยังเป็นตู้ดัก เย้ยังไม่พอ ยังจะเกลืออีก โอ้โห multi แรกผ่านไป งั้นไปต่อกันที่ multi ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ไป เอาไป โอ้โห อ่า
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ ทองสาม เมื่อกี้ทองสองวันนี้ทองสาม ชีด เอาแล้วไง โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคลิปนี้เกลือก็ขัดเกลือคลิปนี้แหละ คลิปหน้าต้องดีนะ อืม อ่ะ มา มาถึงสุดท้ายนะครับผม แล้วเราก็จะไม่เปิดต่อแล้วนะตัวนี้ มา หวังว่าจะออกนะครับในโมตินี้ ไป
素敵な仲間が増えますよ。
อืม ตามสภาพนะฮะ โอ้โห ตามสภาพคือเกลือนะครับผม ให้ตายเถอะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปขัดเกลือไว้ตู้หน้าแล้วกันนะครับผม หวังว่าตู้หน้าเนี่ยจะเสียเพชรน้อยนะในการเปิด คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับผม
あなたも少し座らない？ランドソルの花もすごく綺麗。
แต่ถ้าใครเป็นไวฟูเธอจริงๆแล้วก็
微生命たちも喜んでるわ。
ก็เปิดได้เลยนะครับผม ผมไม่ห้ามนะ งั้นก็เพราะว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ